โอเค สวัสดีครับทุกคน ก็คลิปนี้เรา ปีใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ ผมเพิ่งจะสังเกตนะครับ ก็คือ ในในกลุ่มของคนเล่นรถ Mini โฟร์ Wheel เนี่ย ไม่ว่าจะคนเก่าหรือคนใหม่ก็แล้วแต่นะครับ ไม่ค่อยมีใครมาพูดเรื่องของอุปกรณ์ support นะฮะ ผมก็เลยคิดว่า เออ ผมควรจะต้องถ่าย ปีนี้น่าจะผมจะพยายามคือทำคลิปแบบชี้เป้าให้นะครับ สำหรับคนที่เข้ามาเล่นใหม่หรือคนเล่นอยู่แล้วนะครับ ว่ามันมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะฮะที่เราต้องมีนอกเหนือจากอย่างอย่างรถ Mini โฟร์ Wheel เนี่ย ก็นอกจากตัวรถใช่ไหมครับ มันก็จะต้องมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำรถอย่างพวกสเปรย์พวกไขควงประแจ เครื่องชาร์จ แบตเตอรี่ กระเป๋ากล่องเครื่องมือใดๆนะครับ ซึ่งแบบไม่ค่อยมีคนรีวิวผมลืมผมผมก็ดูอยู่หลายคลิปนะ แต่ผมเห็นน้อยมากนะครับ ไม่ค่อยมีคนมารีวิว ชี้เป้าตรงนี้ให้มาแต่แบบบอกว่าตัวรถต้องแต่งยังไงอะไรยังไง แต่อุปกรณ์เสริมควบเออไม่ค่อยมีคนบอกนะฮะ โอเค ก็เลยคลิปนี้เดี๋ยวปีนี้จะทำคอนเทนต์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ให้ดูกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทาง สำหรับคนที่จะเล่นรถนะครับ ก็คือเป็นชี้เป้าเลยว่าต้องซื้อตัวไหนนะครับ อันนี้จะพูดถึงเรื่องของแบตเตอรี่เลยนะครับ คลิปนี้ขอเริ่มที่แบตเตอรี่ก่อน แบตเตอรี่นะครับสำหรับรถ Mini โฟร์ Wheel เนี่ยมันจะเป็นถ่าน สอง เอ นะครับ ก็จะเป็นถ่านไฟฉายแบบนี้นะครับ ซึ่งในบ้านเราเนี่ยก็จะขายอยู่ประมาณ สาม รุ่นนะครับ หลักๆนะ ก็จะเป็นจริงๆผมมีตัวอย่างแค่สองตัวเอง เอาเอาอันนี้แล้วกัน อย่างถ่านนะครับ ตัวนี้ National เนี่ย แต่อันนี้เป็น สาม เอ นะ จริงๆมันมีรุ่นที่ขายเป็น สอง เอ ด้วยนะครับ ก็จะเป็นถ่านแบบนี้นะครับ ที่เป็น สอง เอ นะ เราเรียกถ่านแบบนี้ว่าถ่านสังกะสีแมงกานีสถ่านธรรมดา ก็แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ มันจะมีรหัสเขียนไว้อยู่นะครับ อย่างอันนี้เนี่ยเขาจะเขียนไว้ว่า อาร์ ศูนย์ สาม เอ็น ที นะครับ ก็คือเนี่ยคือชนิดของแบตเตอรี่นะครับ เป็นไซส์ของแบตเตอรี่ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นแบตที่แบบใช้แล้วทิ้งเลยนะครับ คือหมดก็คือชาร์จไม่ได้นะครับ ซึ่งถ่านแบบนี้จะมีราคาถูกนะ ผมเคยเจอถูกสุดเนี่ย ตามร้าน ยี่สิบ บาทมีขายนะครับ เป็นแพ็คสี่ก้อน ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท อย่างเงี้ย มีขายอยู่นะครับ นี่คือแบบที่หนึ่ง ที่ขายในบ้านเรา แบบที่สองแพงขึ้นมาอีกหน่อย นะครับ ส่วนนี้เรียกว่าถ่านอัลคาไลน์นะครับ ก็จะเขียนไว้ อัลคาไลน์ไม่ใช่ยี่ห้อนะครับ เป็นชนิดนะครับ ก็จะเป็นขนาด หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ เมื่อกี้เออผมให้ดูก่อน เมื่อกี้เหมือนจะมีเขียนไว้ด้วย หนึ่งจุดห้า โวลต์เหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ หนึ่งจุดห้า เหมือนกันนะครับ เป็นชนิด alkaline นะครับ ตัวนี้เนี่ยความแตกต่างก็คืออย่างแรกและเรื่องสัมผัส ถ่านตัวเอ่อตัวที่เป็นถ่านธรรมดาเนี่ยหรือถ่านแมงกานีสเนี่ยมันจะน้ำหนักเบาขณะที่ alkaline เนี่ยจะหนักกว่านะครับในไซส์เดียวกันเลยนะ ไอตัว alkaline เนี่ยจะหนักนะครับ ข้อที่สองราคามันสูงกว่านะครับ ข้อที่สามก็คือการจ่ายไฟ alkaline จะจ่ายไฟดีกว่านะครับ กล่าวคือถ้าเราถ่านแบบเนี้ยมาใส่รถเนี่ยมันจะวิ่งแทบไม่ออกเลยยิ่งใช้มอเตอร์แรงๆเนี่ยรถแทบจะไม่ไปต่อให้เป็นถ่านใหม่แกะแพ็คเลยนะมันก็แทบจะวิ่งไม่ออกนะครับเพราะว่ากำลังไฟมันจ่ายน้อย ไอ้ถ่านเจ้าถ่านแบบนี้เนี่ยมันเหมาะจะใส่พวก นาฬิกาตั้งโต๊ะ รีโมททีวีอะไรอย่างเงี้ย ที่ใช้กำลังไฟน้อยๆไอเนี่ยใช้ได้นะครับราคาประหยัด แต่ระยะยาวไม่ดีนะครับมันเป็นมันทำมาเพื่อราคาถูกแหละก็ใช้งานแบบ มันไม่ค่อยได้กดอะอย่างทีวีเราไม่ได้กดตลอดเวลาใช่ไหมเรากดเปลี่ยนช่องเปลี่ยนเพิ่มเสียงอะไรก็จบแล้วก็วางแล้วไอเนี่ยเหมาะแบบนั้นนะครับไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่ ส่วนเจ้านี่นะครับ alkaline alkaline เนี่ยเหมาะกับการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้กำลังไฟเยอะๆอย่างเช่นรถบังคับรถรางนะครับที่เราเล่นกัน mini four wheel เนี่ย หรืออย่างจะเป็นพวก รีโมทของรถบังคับที่กดตลอดเวลาที่เล่นก็ได้ หรือกล้องถ่ายรูปนะครับพวกนี้ก็ได้เหมือนกัน ที่ใช้ไฟเยอะๆจะใช้ตัวนี้แหละนะครับเป็นหลักแต่ตัวนี้ข้อเสียคือราคามันจะสูงนะ ราคาโดยเฉลี่ยเนี่ยก้อนหนึ่งตกสามสิบบาทโดยประมาณนะครับแล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ยี่ห้อ เพราะว่า alkaline เองก็ยังมีแยกไปอีกนะเป็นพวก ultra alkaline เป็นแบบ alkaline แรงสูงอะไรของเขาเนี่ยมันก็จะมีแยกไปอีกนะครับ เฉลี่ยแล้วนะประมาณนี้ราคาอยู่มันก้อนหนึ่งสามสิบบาทโดยประมาณบวกลบแล้วแต่ค่ายนะครับ ถัดมา เป็นถ่านชาร์จนะครับ ถ่านชาร์จที่ผมมีอยู่ตอนนี้จะเป็น ฟูจิตสึนะครับคือถ่านชาร์จเนี่ยเขาจะ สามารถที่จะชาร์จไฟได้นะฮะคือหมดใช้หมดแล้วเราก็ชาร์จใหม่ โดยเอาถ่านเนี่ยไปใส่ในเครื่องชาร์จนะครับมันก็จะทำการชาร์จให้ เรื่องเครื่องชาร์จเดี๋ยวผมขอถ่ายเป็นทิปคลิปหน้านะคลิปนี้ขอเรื่องถ่านอย่างเดียวก่อน ซึ่งถ่านชาร์จเนี่ยนะครับ ราคาเขาเนี่ยจะสูงกว่านะก้อนหนึ่งเนี่ยตกประมาณร้อยกว่าบาทนะครับแล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ค่ายแล้วแต่ชนิดแล้วแต่ความจุ ความจุคืออะไรคือแบตเนี่ยมันมีขนาดความจุหรือกำลังในการเก็บไฟนะครับตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Eneloop นะครับ เดี๋ยวนะความจุไฟอยู่ตรงไหนเนี่ย ซันโยเดี๋ยวนะ อยู่นี่อ่าพันหนึ่งพันเก้าร้อยมิลลิแอมนะครับ เป็นไฟ หนึ่งจุดสอง โวลต์นะครับ ชนิดจะเป็น เอ็น ไอ เอ็ม เอช นะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมอธิบายต่อ ส่วนก้อนนี้นะครับก้อนนี้เนี่ยความจุเขาจะอยู่ตรงไหนนอ น่ะอยู่นี้ เก้าร้อยห้าสิบ มิลลิแอมที่เห็นเล็กๆตรงนี้นะขนาดมันจะเยินๆหน่อยนะครับ การใช้งานเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นถ่านชาร์จนะครับ เมื่อเราเล่นเสร็จเล่นไปแล้วไฟมันตกเราชาร์จซ้ำได้นะครับ เท่ากับว่ามันมีความคุ้มค่านะ คือถ้าถ้าคนที่เล่นบ่อยๆ หรือคิดว่าตัวเองต้องใช้ถ่านนานต้องต้องใช้เยอะๆ ใช้บ่อยๆเนี่ย การใช้ลงทุนกับถ่านชาร์จจะคุ้มค่ากว่านะครับ เพราะว่า alkaline เนี่ย มันใช้งานแล้ว หมดไปก็ชาร์จไม่ได้นะ ก็ต้องทิ้งนะครับ แมงกานีสก็เหมือนกันใช้แล้วก็ทิ้งเลยนะครับ เมื่อเมื่อมันหมดก็คือมันก็หมดสภาพแล้ว คืออายุการใช้งานมันสั้นนะ อย่างที่บอกไปถ้าถ่าน แมงกานีสเนี่ยใช้ทีวีใช้อะไรทั่วๆไปเนี่ยก็อยู่ประมาณสักหกเดือนนะก็หมดแล้ว ถ้าขึ้นมาเป็น alkaline ได้ประมาณปีหนึ่งก็หมดแล้วนะครับ โดยประมาณนะ โดยประมาณ แต่ถ้าไปเล่นรถ mini four wheel เนี่ยนะครับ alkaline เนี่ย วิ่งประมาณสัก สาม run หมดนะครับสาม run นี่คือไฟตกเยอะแล้ว วิ่งไม่ค่อยออกแล้ว ขณะที่ถ่านชาร์จเนี่ยนะครับ เราวิ่งเนี่ยประมาณหนึ่ง run ก็จะเริ่ม drop แล้ว แต่เนื่องจากมันชาร์จใหม่ได้นะครับ มันก็ก็ทำการชาร์จ เอาเอาออกไปชาร์จ ชาร์จเสร็จเต็มก็มาใช้ใหม่ได้ มันคือข้อดีของถ่านชาร์จนะครับ ซึ่งมันจะเรียกว่าประหยัดกว่า ก็ได้ เพราะว่าสิ่งที่มันต่างกันอีกอย่างหนึ่งคือ เมื่อกี้ที่ให้ดูอ่ะ ตัวถ่านเนี่ยเขาจะโชว์ไว้ว่า หนึ่งจุดห้า ไปไหนแหละ อ่า หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ ขณะที่ไอ้เจ้าตัวนี้ เขาโชว์ว่าอยู่แค่ หนึ่งจุดสอง โวลต์นะครับ แต่เวลาชาร์จจริง เวลาชาร์จจริงนะ เวลาใช้จริงดีกว่า ถ่าน alkaline เนี่ยจะจ่ายไฟเกิน หนึ่งจุดห้า นะครับ ตอนที่มาจากแพ็คเลยนะจะเกิน หนึ่งจุดห้า ขณะที่ถ่านชาร์จเนี่ยเมื่อชาร์จเต็มกระแสเต็มเนี่ยจะเกือบเกือบ หนึ่งจุดห้า ห่างกันนิดเดียวนะครับ ถ้าพูดกันแล้วออกตัวสตาร์ทเริ่มต้นเนี่ยสำหรับรถ mini four wheel อะ alkaline จะแรงกว่าหน่อยนึง แต่ว่า alkaline เนี่ยวิ่งได้แป๊บหนึ่งไฟก็ตกละ ขณะที่ถ่านชาร์จเนี่ย ไฟมันจะตกช้ากว่า แต่ว่าเวลาหมดมันหมดไวกว่านะครับ แต่ทั้งนี้นั้นมันก็จะมีการการแก้นะ เรื่องของความก็คือเรื่องของความจุนะครับ ให้ดูอย่างนี้ เจ้าตัวนี้นะครับ เมื่อกี้เขาผมที่ที่ให้ดูอ่ะ มันจะ หนึ่งพันเก้าร้อย เอ็ม เอ เอช ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อย มิลลิแอมนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ย มันจะอยู่ ไปไหนละ เก้าร้อยห้าสิบ มิลลิแอม นั่นหมายความว่าความจุ ของแบตเตอรี่เนี่ย ก้อนขาวจะจุได้มากกว่าก้อนสีชมพูนะครับ ฉะนั้นถ้าเล่นกันแล้วเนี่ย ถ้าถ่านสภาพดีใหม่เหมือนกัน ก้อนขาวเนี่ยจะเล่นได้นานกว่าก้อนชมพู เพราะว่าความจุของเขามากกว่าก้อนสีชมพูนี้นะครับ ฉะนั้นเวลาวิ่งเราวิ่งนานๆเนี่ยไอ้ก้อนขาวดีกว่าก้อนสีชมพูนี้นะครับ อ่านี่เรื่องของการชาร์จนะ ทีนี้อ่า ชนิดนะครับถ่านชาร์จมันจะมีแยกชนิดไปอีกนะครับ นอกจากความจุแล้วมันจะมีตัวนี้ อันนี้น่าจะเห็นชัดขึ้น โอเค ตัวนี้ครับ ตัวนี้อักษรย่อจะเป็น เอ็น ไอ ซี ดี นะครับ ที่เขียนอยู่ตรงสีเขียวตรงนี้ ส่วนเจ้านี่เอาของสีขาวดีกว่าเห็นชัดกว่า เอ็น ไอ เอ็ม เอช นะครับ เอ็น ไอ ซี ดี ต่างกันยังไงนะครับ รีไซเคิลหมุนๆอย่างนี้เหมือนกัน ก็คือชาร์จซ้ำได้ทั้งคู่ ความแตกต่างก็คือ เอ็น ไอ ซี ดี เนี่ยนะครับ มันเป็นนิกเกิลแคดเมียมนะ ส่วน เอ็น ไอ เอ็ม เอช ย่อมาจากนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นะครับ เป็นนิกเกิลทั้งคู่แหละ แต่ว่ามันจะต่างกันตรงเรื่องของการใช้งานนิดนึง คือเจ้าแคดเมียมเนี่ยนะครับ ข้อดีของเขาคือเขาจ่ายไฟได้แรงกว่าเจ้าเมทัลไฮไดรด์โดยพื้นฐานจะจ่ายไฟแรงกว่านะครับ แต่เวลาชาร์จ ปัญหาคือเจ้าแคดเมียมเนี่ยเราจะต้องการ discharge ก่อน กล่าวคือเราจะต้องใช้ถ่านในก้อนนี้ให้หมดจริงๆนะ โดยการแบบปล่อยกระแสไฟออกจากแบตตัวนี้ให้หมดนะครับ เราเรียกว่าการล้างถ่านนะครับ ถ้าเราปล่อยไม่หมดแล้วเราชาร์จเลย แบตจะเสื่อมสภาพไว ที่ผมเนี่ยผมมีแบตรุ่นนี้ผมมีอยู่สามก้อนหมดละจากสิบสองนะ คือทยอยพังไปหมดแล้วเพราะว่า มันเป็นถ่านรุ่นเก่านะครับ ก็เก็บไว้นานแล้วแหละ แต่ว่าก็ยังใช้งานได้อยู่นะ แต่ว่าประสิทธิภาพมันไม่เต็มร้อยละ ส่วนเจ้าสีขาวเนี่ยนะครับ ตัวนี้เป็น metal hydride นะครับ ซึ่งตัวนี้อย่างที่บอกไปกำลังไฟเขาจะด้อยกว่าตัว ด้อยกว่าตัวนี้นะครับ แต่ว่าเขาชาร์จได้เลย คือเราเล่น สมมติว่าเราเล่นอยู่เงี้ย แล้วเราวิ่งวิ่งไปแล้วรู้สึกว่ากำลังไฟเริ่มลดลง เอาแกะมาเสร็จปุ๊บชาร์จได้ทันที ไม่ต้อง discharge นะ ชาร์จได้เลยนะครับ นี่คือข้อดีของเขา เป็นข้อที่แบบผมว่ามันสะดวกในการเล่นแบบจริงจังนะ คือเราต้องการเล่น เล่นรถซ้อมรถหาความสามารถของรถเงี้ย ไอ้เจ้าเนี่ย work กว่า แล้วก็น่าจะ work สุดด้วยในบรรดาถ่านทั้งหมดนะครับ เป็นเพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้ถ่านแบบนี้มันชาร์จไม่ได้ กว่าเราจะเซ็ตรถเสร็จกว่าจะได้เล่นจริงจังกว่าจะแข่งกับเพื่อนได้ หมดเป็นกระบุงเลยใช่ป่ะ เปลืองตังค์มากอะ่ะ เพราะว่ามันเหมือนถูกนะ แต่เราต้องซื้อหลายเป็นเป็นสิบแพ็คอะ่ะ เพื่อให้เราทำรถขึ้นรถคันหนึ่งแล้วจบอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นผมไม่แนะนำให้ซื้อตัวนี้เล่นนะครับ ยกเว้นว่าเราไปแข่งขัน ในงานแข่งขันเนี่ยนะครับ แบตเตอรี่เนี่ย บางกรณีนะครับ จะถูกจำกัดว่าต้องใช้แบต alkaline แบรนด์ที่เขาเป็นสปอนเซอร์นะครับ ซึ่งก็ต้องซื้อที่การที่ที่งานแข่งนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการแข่งขันแบบเป็นทางการของทามิยาก็มักจะใช้แบตเตอรี่ alkaline ส่วนใหญ่นะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเป็นการแข่งตามร้าน mini four wheel ทั่วๆไปที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ย ส่วนใหญ่จะใช้เป็นถ่านชาร์จกันนะครับ ซึ่งถ่านชาร์จเนี่ย มันก็จะมีอยู่หลายความจุอย่างที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับ ตัวอย่างเช่น เจ้าก้อนทามิยาตัวนี้ความจุอยู่ที่ เจ็ดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ นี้อ่า สีชมพูนะครับ ตัวนี้ความจุเมื่อกี้ที่ให้ดูอยู่ที่ เก้าร้อย ห้าสิบ มันโฟกัสไหม โอเค อยู่มุมนี้นะครับ เก้าร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะฮะ แล้วก็สีขาวตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ตัวนี้ความจุจะอยู่ ไปไหนละปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หนึ่งพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์เท่ากับว่าตัวสีขาวเนี่ยจุเยอะสุดนะครับ แต่มันมีเงื่อนไขครับ ปัจจุบันน่ะ ผมไม่มั่นใจนะว่ามันเปลี่ยนหรือยัง แต่ตอนที่ผมไปแข่งสมัยก่อนเนี่ย ยังใช้เป็น สีชมพูกันอยู่นะครับ ก็คือให้ไม่เกิน หนึ่งพัน มิลลิแอมป์นะ กติกาก็คือใช้ถ่านชาร์จได้ แต่ว่าความจุเนี่ยจะต้องไม่เกิน หนึ่งพัน มิลลิแอมป์ส่วนใหญ่ก็เลยจะใช้กันเป็นฟูจิสึสีชมพูนะครับ ซึ่งจากสภาพเนี่ยเจ้าฟูจิสึผมเนี่ยมันจะเยินมากนะครับ เพราะว่าเป็นถ่านที่ซื้อมาตั้งแต่ตัวก่อนโควิดมา ก็ประมาณช่วงปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า อ่ะ ปัจจุบันผมยังใช้งานได้อยู่นะครับ ทั้งสี่ก้อนนะ สภาพมันเละเทะหมดแล้ว แต่ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ก็คือซื้อทีเดียวแล้วคุ้มอ่ะ ตอนนั้นซื้ออยู่ประมาณสี่อ่าฟูจิสึเนี่ยราคาสี่ก้อนเนี่ยนะครับ ตอนที่ผมซื้อเนี่ยราคาอยู่แพ็คหนึ่งประมาณห้าร้อยบวกลบนิดหน่อยประมาณนี้แหละ นานละ ปัจจุบันตอนนี้แพ็คหนึ่งประมาณหกร้อยกว่าบาทนะครับ เฉลี่ยแล้วใช้มาเกินห้าปีนะ ตกปีหนึ่งเนี่ยก็ประมาณปีละร้อยที่จ่าย หารด้วยสี่ก็ตกว่าตกกันว่ายี่สิบห้าบาทต่อก้อนต่อปี ถูกมากเห็นไหมเมื่อเทียบกับไอ้เจ้านี่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งเลยก้อนหนึ่งสามสิบบาท อันเนี้ย ก้อนหนึ่งผมใช้มาสี่ปีห้าปี เดี๋ยวนะ สองพันสิบแปดฮะอุ้ยเกินห้าปีนะ ก้อนหนึ่งใช้เกินห้าปีนะเนี่ย เออและเล่นบ่อยมากด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็คือไปแข่งเนี่ยบ่อยๆก็จะใช้ตัวนี้แหละ แล้วก็ หลังจากหยุดแข่งไปก็ไปเล่นตัวคัตเกียร์นะ พอดีอยากจะหยิบมาให้ดูเหมือนกันแต่ขายไปหมดละ แล้วก็ล่าสุดก็ใช้กับพวกรีโมทรถบังคับนะครับ ซึ่งไอ้เจ้ารีโมทรถบังคับเนี่ย อย่างนี้นะครับ มันก็จะใช้เป็นถ่าน เอ่อ เอ เอ เหมือนกันนะ ใส่เข้าช่องช่องนี้นะครับ ฉะนั้นมันก็ก็ใช้บ่อยเหมือนกัน ถ้าคนที่ติดตามช่องดูอยู่เนี่ย รีโมทที่เอ่อในที่รีวิวรถบังคับไปรีโมทหรือแม้แต่รถบางรุ่นวินเทจใช้ ถ่าน เอ เอ เนี่ย ก็เนี่ยแหละครับ ใช้ตัวนี้แหละนะครับ ตลอดเวลาที่ที่ที่ใช้ที่ทำมา นั่นคือแบบไอ้เจ้าเนี้ยมัน คุ้มทนนะครับ ในในบรรดารถบรรดาถ่านที่ที่ผมเล่นเล่นมานะ ผมว่าไอ้เจ้าเนี่ย work สุด ทั้งด้านราคานะครับ ความทนทานอะไรเงี้ย อายุการใช้งานการจ่ายไฟดีสุดละ ก่อนหน้านี้ผมเคยใช้สีเขียวของ จี พี จี พี ไฟไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ราคาถูกกว่า แต่ว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ วิ่งแล้วมันไม่ค่อย work สีชมพูเนี่ย work สุดเท่าที่เท่าที่ใช้นะ แต่ถ้าจะให้ดีขึ้นไปอีก ก็จะต้องไปเล่นตัว Neo Champ ของ Tamiya นะครับ แต่ว่า Neo Champ ราคามันจะสูงนะ ราคาที่จำไม่ผิดเนี่ย สองก้อนเนี่ยเขาราคาประมาณประมาณห้าหกร้อยนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ราคาขึ้นไปขนาดไหนแล้วนะครับ แต่ตอนตอนเนี้ยแพ็คหนึ่งสี่ก้อนเนี่ยอยู่มันหกร้อยกว่าบาท ก็ถูกกว่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลอง test ให้ดู แต่ว่าถ่านอาจจะไม่แรงมากนะครับ ณ ตอนนี้เพราะว่าไม่ได้ชาร์จไว้นะครับ ไอ้นี่ก็ชาร์จไว้ตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วมั้ง อืม เนี่ยยังมีไฟอยู่ อืม ยังมีไฟอยู่ ก็วิ่งได้ในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ได้ชาร์จไว้นะ ก็พอได้ พอได้ อืม มอเตอร์ที่ใส่อยู่ตอนนี้มันเป็น Atomic ทู นะครับ ไม่ได้ run ด้วย เผลอๆขาขาดแล้วด้วยมอเตอร์ ไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกัน คันนี้เพิ่งจะ เพิ่งจะประกอบเสร็จนะครับ อ่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ สำหรับเรื่องของถ่านชาร์จนะครับ สรุปได้ว่าชี้เป้าเลยว่าถ้าคนอยากจะเล่นรถมินิ โฟร์วิล อยากจะเล่นรถบังคับ หรืออยากจะเล่นคลัตช์เกียร์นะครับ ถ่านผมฟันเลย ฟูจิสึสีชมพู โอเคสุดละนะครับ จากประสบการณ์ที่ใช้มา ก็ดูสภาพถ่านแล้วกันนะ นี่คือถ่านที่ผ่านมาไม่ต่ำกว่า ห้า ปีนะครับ ทุกวันนี้ยังใช้อยู่ ยังเล่นอยู่นะครับ ยังคือลงทุนไปเลยทีเดียว ห้า ปี เนี่ย สี่ก้อน ราคาตอนนี้ หกร้อย กว่าบาท ใช้ได้ ห้า ปีอ่ะ คุ้มปะล่ะ และใช้บ่อยด้วย เพราะว่าผมเล่นทุกวันนะครับ แต่อาจจะสับๆเล่นรถมินิบ้าง ตั้งรางอยู่ที่บ้าน บางทีก็เล่นรถบังคับ บางทีก็ อ่า เอาไปใช้กับพวกรีโมทอะไรพวกเนี้ย ก็แล้วแต่ แต่หลักๆก็เนี่ยแหละครับ เล่นกับมินิโฟร์วิลเนี่ยแหละ ถ่านมันก็เลยจะเย็นๆหน่อย เพราะว่าเวลาชาร์จทีมันร้อนไง คือเราแบบถ่านตอก drop เสร็จปุ๊บ ยกออกชาร์จเลยนะ พัดลมเป่า เป่าเป่าไม่ทัน มันก็จะร้อนจนเนี่ย แพ็กเกจมันชำรุดหมดแล้วเนี่ย อืม เดี๋ยวยังไงผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อสินค้าไว้ให้นะครับ เผื่อว่า ใครอยากจะได้ก็ ง่ายๆเลยก็กดลิงก์แล้วเข้าไปซื้อได้เลยนะครับ ก่อนที่มันราคาจะขึ้นอีกนะ เพราะว่า หลังปีใหม่มาเนี่ยผม ผมไม่แน่ใจว่า ไอ้เจ้าถ่านเนี่ยมันจะขึ้นภาษีเท่าไหร่นะครับ แต่ผมบอกเลยว่ามันมันมันมีผลกระทบนะ อืมในราคาสินค้าที่มันจะขึ้นคือแบบ บางที เขาเรียกอะไรอ่ะร้านไม่ได้โดนหรอกผลกระทบโดยตรงอ่ะกับสินค้าที่นำเข้ามาขายอ่ะแต่มันเจอผลกระทบทางอ้อมอะไรเงี้ยทำให้เขาต้องจ่ายมากขึ้น วิธีการเขาก็แก้โดยการเพิ่มราคาสินค้าให้มันสูงขึ้นมาชดกับราคาค่าส่วนต่างการจ่ายใดๆที่เขาต้องจ่ายเพิ่มมาแหละ มันก็เลยทำให้ราคาสินค้าช่วงนี้จะสูงขึ้น ในแอปเนี่ยถ้าใครซื้อในแอปอยู่อ่ะก็น่าจะสังพอสังเกตได้นะกับของที่เราซื้อซ้ำบ่อยๆอ่ะว่าเอ้ยราคามันเหมือนขยับขึ้นนะนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยนั่นแหละครับมันเกิดจากภาษีที่มันมีการปรับขึ้นมานะ โอเคยังไงเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับจะได้ไปหาซื้อกันนะครับมือใหม่จะได้หาของที่มัน เขาเรียกอะไรลงทุนแบบคุ้มค่านะไม่ใช่ไปมันมีนะน้องๆเข้ามาซื้อใหม่อ่ะเรียกว่ารุ่นหลานดีกว่าเด็กอายุสิบกว่าๆเงี้ย เออมาถามว่าพี่ครับเล่นแล้วพี่ซื้ออะไรมาที่ไหนเครื่องชาร์จถ่านอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีเขาก็ไปเอาถ่านทั่วๆไปมาใช้อย่างเงี้ยแม่งเปลือง แล้วก็ วิ่งไม่แรงอะไรอย่างเงี้ย ทั้งทั้งที่รถเนี่ยบางทีเขาสั่งขึ้นลำใหม่กับร้านดีๆเลยนะแต่วิ่งออกมาไม่ work เพราะว่าถ่านอะไฟมันไม่พอ ทำรถมาแรงจริงแต่ถ่านไม่ดีก็มันก็ค่าเท่ากันนะครับรถวิ่งไม่ออก โอเคเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปไงก็เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าคงจะอาจจะเป็นเรื่องเครื่องชาร์จแล้วกันนะครับเพราะว่าจะได้ต่อเนื่องจากถ่านชาร์จชุดนี้ โอเค งั้นก็เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ชี้เป้าลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ